Big benefit from games. กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับลุงพีอีกแล้วนะครับ ใน HEROBRINE SURVIVAL วันนี้เสียงลุงพีแปลกๆ เพราะว่าไม่ใช่แปลกๆครับ มันเป็น part สุดท้ายแล้ว คุณผู้ชมครับ ผมรักคุณผู้ชมมาก แล้วก็ผมไม่อยากให้วันนี้จากไป ไหนก็วันไหนแล้วผมก็ เอ้ยโอ้โหพระเจ้า ผมจะ กลับบ้านก่อนนะฮะ เพราะว่าเจ้า Herobrine นั้นยังไม่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักเรื่องของ Herobrine ไอ้มันตามที่มันตามล่าผมก่อน คือตอนนี้ผมจะตามหานอตก่อนอันดับแรก อุ้ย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 ผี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  เรียบร้อยครับ โดนไปเลย โอ้ยพระเจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามหาก่อนตามหานอชครับ อุ้ยมีลูกด้วย แป๊บเดียววางไข่ออกมาเป็นลูกแป๊บเดียวมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะอุ๊ย ไม่เอา Ender ไม่เอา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  ผมไม่รู้ว่าจะจบอุ้ยผมไม่รู้ว่าจะจบนาทีที่เท่าไหร่หรือว่ายังไง แต่ที่แน่ๆวันนี้เป็น part สุดท้ายครับ เพราะว่าเราสิ้นสุดเพียงแค่นี้จริงๆ คุณผู้ชม ก็ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไป โอ้โหโอ้โหก่อนที่เราจะไปกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอ โอ้ยไอ้หนู อุ้ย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 เข้าบ้านแล้ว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 ไอ้หนูเอ้ยเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านก่อนไอ้หนูเข้าบ้านก่อนไอ้หนูเข้าบ้านก่อนไอ้หนู เข้าบ้านก่อนไอ้หนูเข้าบ้าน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 ไอ้หนูเข้าบ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ย กินกินก่อนกินก่อนครับ กินก่อนนะไม่สนว่าจะอะไรยังไงกินก่อนเลยโอเคก่อนอื่นเลยครับมาพร้อมกันครับวันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมพิมพ์ความรู้สึกนะฮะที่ได้เล่นตั้งแต่แรกกันนะฮะแล้วก็มาเล่นพร้อมกันเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ5 4 3 2 1โอเคครับมาครับ ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคอมเมนต์แรกก็จะมาแล้วว่าโอ้โหเราตั้งนานนะฮะคอมเมนต์ที่2บอกว่าเย่เย่ลุงพีมาแล้วคนที่3นะบอกว่าเย่ไม่ทันเมนต์แรกนะฮะ4โอ้เราตั้งนานกว่าจะมาฮะมาแล้วโอ้ไม่อยากให้จบเลยผมคิดว่าจะเป็นแบบนี้แน่นอนแต่ไม่เป็นไร วันนี้ ภารกิจของเราเนี่ย ก็คงจะไม่มีอะไรมากนอกจากจะตามหานอช ซึ่ง ตอนนี้ผมก็คงต้องกินอาหารประทังชีวิต แบบนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่านมนี่ก็ไม่มีเลยระหว่างทางก็ถ้าโชคดี อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยฮะเดี๋ยว ผม เอานี่ก่อนนะ จะได้มีเนื้ออะไรกินนะฮะ โอเคมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเยอะๆเลยมา โอ้คุณผู้ชม เรียกมานี่มากันเต็มเลยเนี่ยปากนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ นะเราทำกรรมอะไรทำกรรมทางวาจาเราก็ได้อย่างนั้นแหละฮะ เฮ้ย มากันเต็มเลย โอเค กินอาหารทางสายฝน เอาไป โอเคครับ โอ้ยกลับบ้านไปนอนก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้พี่แกเดินมาไกลแล้ว เฮ้ยมา เสียงจิ้งหรีดร้องอ่ะ ไป เราเดินมาไกลแล้วโอกาสที่จะเจอนอตนี่ 0.0.1% นะฮะ พี่แกก็ วิธีหลบดอชอุ้ยอุ้ยเป็นไง โอ้โหโอ้โหชัดเลย werewolf สายไหนเนี่ย สายไฟด้วยไม่ช็อตอ่ะอุ้ยอุ้ยงูงูงู งู โอ้ คุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้ ไปอัญเชิญอะไรมันเลยนะ ไม่สนละไม่สนละวิ
เอาพ่อ
พ่อกลับมาแล้วแล้วพ่อก็จะจากไป
หนูทราบข่าวแล้วค่ะพ่อ หนูรักพ่อมากนะคะ ครอบครัวหนูแม่แม่และพ่อและพี่ คือพ่อกับพ่อเลยค่ะแต่หนูรักพ่อมากทั้งแม่แล้วก็พี่ชายด้วย
ขอบคุณมากวิขอบคุณจริงๆ ที่รัก
ค่ะ
ผมรักคุณนะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเล็กลูกเล็ก
ครับพ่อ
พ่อรักหนูนะครับ และพี่ใหญ่ครับ ผมรักพ่อเหมือนกันนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยแม็กกอต ตัวมันสักตัวละ แค่ผมจะมุ่งเดินทางเดินหน้าต่อไปนะฮะ คือขณะทั้งที่เราไม่ได้ไปจุดชนวนให้ฮีโร่ไบรฟ้าแลบฟ้าผ่าอะไรยัง ก็ยังมานะครับแสดงว่าลิฟต์มันก็ไม่ขึ้นอยู่กับไอ้นี่แล้ว ก็ปล่อยมันไป ระหว่างทางนี้ก็ โอ้โห โอ้โหชัดเจนเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เจอป้าย จะบอกรักอีกไหมเนี่ยครั้งนี้เนี่ยฮะ คงไม่บอกละคงไม่บอกว่าออกไปจากเกมนี้สักที โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นโอ้โห โอ้โห ชัดเลยเสียงแบบนี้ Herobrine Boss โอ้โห Miner Herobrine part นี้นี่ โอ้อย่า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 ไอ มีของอะไรที่เราต้อง ประทังชีวิตบ้างไม่ได้ไหมเนี่ย มันตามมาเรื่อยๆเลยนะฮะรู้สึก มันตามมาเรื่อยๆ ไปแล้วผม วิ่งข้ามไปแล้ว โอเคโชคดีที่ยังมีเรดาร์จับไว้อยู่ โอเคครับไปไป ไปไป ไก่เอ้ย ขอโทษนะ ไม่นะ โอ้ แจขอร้องละนะขอเถอะ
โอเคครับ ผมจะสละชีวิตเพื่อเจ้านาย ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเสียสละ
ขอบคุณมากเลยแจ้แต่อยู่เฉยๆได้ไหม
ขอบคุณครับ
โอ้ยพระเจ้า อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น ถ้าจบตรงนี้ คงเจอกันอีกทีพิกเซลมอนเลยคุณผู้ชม โอ้ยอะไรนะตัวอะไรพีเจียนเหรอ bird ครับ bird โอ้โหเจอกันอีกทีพิกเซลมอนนะฮะบอกตรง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  เจอกันอีกทีพิกเซลโอ้ โอ้โอ้ I am HEROBRINE หรือว่าผมคือ HEROBRINE เนี่ย โอ้ยโอเค เจอกันอีกทีพิกเซลมอนต้นเดือนสิงหานะแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนนะคุณผู้ชมอุ้ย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  ทำไงทีนี้ เอ้ย อะไรอย่า โอ้โห อู้อย่าไม่เอาไม่ จะจัดการมันยังไงดีเนี่ยคุณผู้ชมยังไงบ้างฮะวันนี้รู้สึกลุงพีเงียบๆนะต้องเงียบๆอยู่แล้วละแหม part นี้เป็น part กันจากลาต้องมีซึ้งและมีเศร้าโศกเป็นพิเศษเป็นไงคุณผู้ชมการบ้านเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ไงเรียนหนักใช่ไหม เห็นว่ามีสอบกันด้วยนี่ตั้งใจสอบทำข้อสอบนะบางครั้งบางคราวันลงวันอย่างนี้ก็บอกว่าเป็นวันเกิดบ้างยังไงก็ สำนึกบุญคุณพ่อแม่นะที่ท่านให้ทำให้เราเกิดมาแล้วก็สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าไง จะสอบพรุ่งนี้แล้วก็นะก็สิ่งที่เราทำมาที่เราเรียนมาทั้งหมดก็ ขนาดปิดไฟแล้วโอ้ แสดงว่าฤทธิ์มัน ฤทธิ์มัน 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 ฤทธิ์มันโหดมาก มันยังไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชม คือมันรู้ว่าเราตามหา Herobrine เอ้ย Herobrine ตามหาไอ้นั่นไง นอชไงมันก็ยิ่งจะจัดการเรามากขึ้นเรื่อยๆหมูประเด โชคดีที่ม้าไม่ได้เป็นกับเขาด้วย ถ้าม้าเป็น Herobrine กับเขาด้วยนี่ก็ซวยไปเลย โอเค ว่าไงลูก สวัสดีครับ พวกนี้ดีฮะเขาแค่มองเฉยๆแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ Am I a ghost ไม่รู้ว่าลองถามมันดู ว่าใช่หรือเปล่า นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ช่วยเหลือกันตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่ารักทุกคน โอ้ มันมาบอกผมว่าผมเป็น Herobrine แหละ เดี๋ยว ทำไมทุกคนต้องเชิดชูฉันด้วย แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอพี่รู้ตัวอะไร ย้อนกลับไปดูสิ ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูอะไร hardcore ยังไงล่ะ hardcore เหรอ ใช่ แกคือส่วนหนึ่งกับเรา ไม่ ฉันจะไม่มีทาง ไปอยู่กับแกเด็ดขาดแกคือส่วนหนึ่งของเรา พี่ ครึ่งหนึ่งของแก เป็นของฉันไม่ กลับไปอยู่ Forgotten ด้วยกันเถอะไม่ ไม่ฮีโร่บายแกต่อให้แกพูดยังไงฉันจะไม่ไป ฉันจะอยู่กับแกตลอดไปครึ่งหนึ่งของแกก็คือตัวฉัน <laughs> ไม่มีอยู่คนเดียวที่จะจัดการแกได้คือนอช หาให้เจอแล้วกันผี <laughs> ไอ้ฉันจะหาเขาเจอ ไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องเจอเขาให้ได้ เพราะฉะนั้น ฉันต้องจัดการแกใน Forgotten อีกใช่ไหมฮีโร่ไบรท์ ใช่แล้ว โอ้ย แค่นี้คือน้ำจิ้มเฉยๆนั่นเนี่ย แต่เจอนอชในดินแดนไหนอะเนี่ย อ่ะ เอ๊ะไข่เหรอ Egg hatching soon keep watch the hatched creature will be lost if you leave area เขาบอกว่าไข่จะแตกแล้วครับให้เราอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ฮะเพราะว่ามันจะเป็นไอ้นี่ ออกฟักตัวออกมา นั่นแหละคุณผู้ชมอ่ะ นั่นแล้วมันฟักตัวตรงไหนแล้วเนี่ย กลาง เขตทะเลทรายเปล่า เดี๋ยวนี่คือการจุดกำเนิด อ่ะ ถิ่นกำเนิดฟักไข่ด้วยอ่ะ อย่าเข้ามานะ watch watch อ่ะ watch snake egg egg hatching soon keep watch the hatched creature เอ้า สงสัยมันไม่ฟักตัวฮะ โอเคครับมุ่งหน้าต่อไปฮะ โอ้แถวนี้เต็มเลย โอ้ดินแดนอะไรเนี่ย เอาละนอชเผื่อจะอยู่ดินแดนแห่งนี้ก็ได้ นอชยูฮู คือตอนนี้ผมเจอตัวอะไรผมต้องจัดการแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น creature สิ่งสารสัตว์อะไรก็แล้วแต่ บัวฉันขอโทษนะ
พวกเรายอมรับให้พวกคุณจัดการพวกเรา เพราะว่า part นี้เป็น part สุดท้ายแล้ว
ขอบคุณมากที่เสียสละ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ เอาล่ะ การตามหานอช ในวันนี้ จะเป็นเช่นไรปิดไอ้นี่ก่อนมัน waypoint มันเห็น โอเค ได้โปรดนอชปรากฏตัวด้วย คงไม่มีแล้วครับ นอชที่จะมาใส่ใจดูแลผมคงไม่มีแล้ว คงไม่มีแล้ว เขาคงบอกเป็นจิตใจในลึกๆว่า game mode เถอะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ โอเคครับทุกคน โชคดีครับ โอเค เอาละ อ้าวเฮ้ย คุณผู้ชมครับมาครับ โอเค
เอาพ่อหวัดดีค่ะ
พ่อคิดถึงหนูมากๆเลย เอาละ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็ตามสบายฟรีเลยได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้เราคงไม่มีอะไรมากแล้วแล้วก็วันนี้เราจะสร้างกองทัพเพื่อจัดการกับฮีโร่บายกันครับ โอ้รวมตัวกันใหญ่เลย ไม่น่าเชื่อโอ้โห รวมตัวกันเยอะมากโอ้มีดาบด้วย อ๋อเอาละ มีดาบไฟ นี่อะไรเนี่ย อ๋อโอเค พร้อมสู้แล้วฮีโร่บรายอยู่ไหน ไม่มาสักที สงสัยต้องเอา game mode ออกครับ I know what you did โอเค game mode ออกแล้ว โอ้ตาย อะไรล่ะเฮ้ยหลบสิเฮ้ย game mode ออกแล้วเอาไปสิเฮ้ย ไปสิครับ warp เลยครับ
อ้าวหวัดดีค่ะพ่อ
เอาลูกอยู่นู่นดีกว่า ว่าไงเฮ้ยใช้ไม้กระทานี้ตามหานอชก็ได้นี่ ตามหานอชก็ นอช อยู่ไหนโอ๊ยโดดเล่นแล้ว โดดเล่นแล้วโดดเล่นแล้ว ไปเอากระทาก่อนบินไปในไปนู่นเลย โอ้โหขอบคุณครับคุณผู้ชมนะครับที่ได้รับชม HEROBRINE SURVIVAL ปิดตำนาน HEROBRINE ก็วันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะแหมที่จริงอยากจะทำต่อนะแต่พอดีว่ามันไม่มีอะไรให้เราค้นหาแล้วที่จริงมันต้องกลับวนไปที่เนื้อเรื่องของ Forgotten แล้วยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับตั้งแต่ part แรกกันเลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับแล้วก็ก่อนไปนะถ้าไม่เรียนในสิ่งใดก็ไม่รู้ถ้าไม่ดูในสิ่งใดก็ไม่เห็นถ้าไม่ทำกรรมใดก็ไม่เป็นเท่าเป็นชั่วไม่ได้ก็ไม่ดีขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับซีรีส์หน้ารอติดตามด้วยครับอาจจะแบบว่าเจคอบอาจจะมากลับมาเล่นด้วยก็ได้นะเนี่ย <laughs> โชคดีครับลาก่อนไอ้หนู